ลายคนที่เขาบูชาแล้วนะไปแล้วสำเร็จในหน้าทีการงานการเงินความหักโงคลับครบสุดเลยพ่อเป็แม่เป็นทานาคา,ขร,ขร,ารของบุตรเป็นพรมของบุตรเป็นสหกรณ์ของบุตรเป็นทุกๆอย่างเป็นคนที่แก้ปัญหาให้บุตรทุกๆอย่างวิชานี้จิงหนุนดวงโดยปริยายจารึกชื่อพ่อชื่อแม่เรา จาฤทกชื่ี่เราให้ท่านหนุนให้ท่านอยู่กับเราตลอดเวลาเอามาใส่ในมือเหมือนพ่อแม่ช่วยเราทําทุกอย่างให้มันสําเร็จบูชา,าตะกุดอรหันคําดวงไปเพราะว่าเป็นตะกุดที่วิเศษเนาะเสริมดวงได้เพราะได้จะลึกซื่อแท้ๆของพอ่อของแม่เขาลงไป อยู่ในตะกุดเนะเป็นการเคารพบ,บูสาพอมเปไปในโตเ,นเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้แก่ผู้ที่ครอบครองเนาะมีโชคม,มีลาบมีหน้าทีการงานมีเงินมีทองจะกินเลือใส้เนาะ